สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับร้านพรชัยโซล่าเซลล์กันอีกนะครับสำหรับวันนี้เราพามาชมเป็นอินเวอร์เตอร์สำหรับขับปั๊มน้ำไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็สอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับสำหรับลูกค้าที่มีปั๊มอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นขนาด หนึ่ง แรงแรงครึ่ง หรือว่า สอง แรงนะครับที่เป็นปั๊มน้ำไฟฟ้าของเรานะครับเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับไฟ หนึ่ง เฟสนะครับ single phase ของเราเนี่ยแหละครับเราก็จะพามาแนะนำเป็นอินเวอร์เตอร์สำหรับขับปั๊มน้ำไฟฟ้านะครับตัวนี้ก็คือยี่ห้อว่า Power Combo แบบนี้นะครับจะมีตัวแบบนี้ที่เราประกอบลงตู้มีเบรกเกอร์เรียบร้อยแบบนี้แล้วมี surge ป้องกันฟ้าผ่าแบบนี้ครับกับตัวนี้จะเป็นตัวเข้าใหม่ก็คือจะเป็น body ทั้งตัวอย่างนี้เลยนะครับเราก็จะมีกุญแจเปิดปิดได้นะครับกุญแจเปิดปิดแบบนี้นะครับเปิดเข้ามานี้จะมีรายละเอียดข้างในก็คือจะมีเบรกเกอร์ เอ ซี เบรกเกอร์ ดี ซี นะครับแล้วก็ surge เอ ซี ดี ซี นะครับแล้วก็จุดต่อสายปั๊มนะครับจุดต่อสายปั๊มมีเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้สามารถต่อลูกลอยได้นะครับ body ตัวนี้ก็ดีก็คือจะประกอบลงตู้แบบนี้เรียบร้อยแล้วแล้วมีชุดเบรกเกอร์เรียบร้อยเลย ตัวนี้ก็ติดตั้งภายนอกได้เลยนะครับก็สามารถระบายความร้อนได้ดีด้วยนะครับตัวนี้สำหรับตัวนี้เป็น body ใหม่นะครับก็สามารถล็อกกุญแจปิดเปิดได้เลยสำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือจะเป็น body แบบนี้นะครับก็คือจะไม่มีเบรกเกอร์มาให้นะครับจะมีสายของสายไฟฟ้า แล้วก็สายของปั๊มนะครับให้แล้วก็จุดต่อแผงโซล่าเซลล์เข้าไปด้านล่างนะครับตัวนี้ด้านหลังก็จะมี heat sink นะครับ heat sink แบบนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้ครับคือเป็นตัวที่เราจะต่อเบรกเกอร์ด้านนอกนะครับตัวนี้จะมีช่องต่อของโซล่าเซลล์บวกลบนะครับอนุกรมกันมานะครับไม่ว่าจะเป็น หก แผงหรือว่า แปด แผงนะครับแล้วก็ต่อสายปั๊มตรงนี้นะครับอันนี้สายของไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสายของปั๊มน้ำนะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับเป็นอินเวอร์เตอร์ขับปั๊มน้ำไฟฟ้าได้ตั้งแต่ หนึ่ง แรงแรงครึ่งหรือว่า สอง แรงนะครับถ้าตัว หนึ่ง แรงนี้จะใช้ หนึ่ง แรงกับแรงครึ่งใช้อยู่ที่ หก แผงนะครับถ้าเป็นขนาด สอง แรงม้าจะใช้อยู่ที่ แปด แผงนะครับตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้ง หนึ่ง เฟสและ สาม เฟสนะครับโดยที่ สาม เฟสเราจะต้องโหลดแอปนะครับ Power Combo นะครับโหลดแอปชื่อนี้เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็เข้าไปในแอปนะครับแอปพลิเคชันแล้วเราก็จะตั้งเป็นสำหรับรุ่น สาม เฟสได้เลยนะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้สามารถตั้งค่าได้นะครับเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะครับตอนนี้เราจะมีสินค้าก็คือมีแบบตัวเปล่าแบบนี้ที่ยังไม่ได้ประกอบเบรกเกอร์และ surge ป้องกันฟ้าผ่านะครับแล้วก็ทางร้านจะประกอบให้ครบชุดแบบนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าเอาไปติดตั้งเองพร้อมใช้เองได้ง่ายๆเลยนะครับเราต่อ terminal ให้เรียบร้อยแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ชุดนี้นะครับก็จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ตู้นี้อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับแต่ถ้าเป็นตัวเปล่าๆตัวนี้จะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับลูกค้าก็สามารถเลือกได้ทั้ง สอง แบบว่าเราจะเอาไปต่อเอง ติดตั้งเบรกเกอร์เอง หรือว่าจะเอาเป็นชุดประกอบพร้อมใช้แบบนี้นะครับก็สามารถใช้กับปั๊ม หนึ่ง แรงถึง สอง แรงม้าที่เรามีอยู่แล้วได้เลยนะครับทางด้านนี้จะเป็นปั๊มรุ่นตัวใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะพามาชม กันนะครับเปิดกุญแจ จะเป็นนี่นะครับจะเป็นจุดต่อนะครับอ่าโซลาร์เซลล์นะครับบวกลบกันเข้ามาเลยครับตัวนี้จะเป็นไฟฟ้านะครับ line neutral นะครับตัวนี้นะครับตรงนี้จะเป็นสายของที่มาจากมอเตอร์ของปั๊มน้ำนะครับจะเป็น ซี อาร์ เอส นะครับตามนี้เลยนะครับส่วนตัว T นี้จะเป็นสายกาวนะครับสายดินนะครับก็จะทำจุดต่อไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับอ่าตัวตัวนี้ที่เรา อยู่ในตู้ที่ประกอบไว้ไว้เรียบร้อยแล้วก็คือจะเป็นเบรกเกอร์ของ ดี ซี นะครับตัวนี้ครับเปิดแผงโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้จะเป็นไฟจาก เอ ซี นะครับก็คือเปิดแผงเปิดไฟฟ้าเข้ามานะครับตัวนี้ตัวนี้จะเป็นเปิดป้องกันฟ้าผ่าของทั้ง เอ ซี แล้วก็ ดี ซี นะครับตัวนี้ลูกค้าสามารถเอาสายปั๊มจากมอเตอร์มาได้เลยนะครับถอดออกมาจากกล่องควบคุมปั๊มน้ำไฟฟ้านะครับเข้ามาจุดต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ ซี อาร์ เอส ได้เลยนะครับต่อตาม mark ตรงนี้ใช้งานได้เลย ต่อแผงเข้ามาได้เลยนะครับตัวนี้เพียงเท่านี้นะครับลูกค้าก็สามารถใช้โซลาร์เซลล์นะครับกับปั๊มน้ำตัวเดิมที่เรามีอยู่แล้วเป็นปั๊มไฟฟ้านะครับในกรณีลูกค้าไม่อยากยกขึ้นมาเปลี่ยนนะครับไม่อยากเปลี่ยนปั๊มใหม่นะครับอยากใช้เป็นปั๊มไฟฟ้าตัวเดิมที่เราซื้อมาราคาสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นหมื่นสองหมื่นนะครับเราก็มาใช้ผ่านอินเวอร์เตอร์ขับปั๊มน้ำแบบนี้ได้ ตอนนี้ก็เป็นทางเลือกใหม่สำหรับลูกค้าที่อยากได้พลังงานโซลาร์เซลล์ไปใช้กับปั๊มน้ำที่เรามีอยู่แล้วนะครับวันนี้ยังไงเราก็จะมาสรุปราคากันอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับตัวที่ว่าเราประกอบลงตู้เสร็จสรรพแบบนี้ล็อกกุญแจได้นะครับ ด้านหลังจะมี heat sink แบบนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทครับพร้อมจัดส่งเก็บเงินปลายทาง อ่ะแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็จะเป็นลงตู้แบบนี้นะครับลงตู้จากทางร้านพรชัยโซลาร์เซลล์ของเราใส่เบรกเกอร์ใส่ surge ป้องกันฟ้าผ่าเรียบร้อยตัวนี้จะอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับชุดนี้นะครับเราก็จัดเป็นโปรโมชั่นตู้ที่เราประกอบเบรกเกอร์ surge ป้องกันฟ้าผ่ามีสายแผงดำแดงให้ด้วยนะครับอ่ะตัวนี้เราก็จัดชุดอยู่ที่ถ้าเป็นชุดปั๊มหนึ่งแรงถึงแรงครึ่งนะครับเราจะจัดโปรโมชั่นพร้อมกับแผงโซลาร์เซลล์ขนาด สี่ร้อย วัตต์จำนวน หก แผงนะครับราคาอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งเก็บเงินปลายทางแล้วก็สำหรับลูกค้าที่ใช้ปั๊มขนาด สอง แรงม้านะครับเราจะจัดแผงโซลาร์เซลล์ไปทั้งหมด แปด แผงนะครับพร้อมชุดอุปกรณ์นะครับราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเก็บเงินปลายทางเช่นกันนะครับยังไงลูกค้าก็โทรมาสอบถามข้อมูลได้เลยนะครับที่ร้านพรชัยโซลาร์เซลล์บัวใหญ่นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะครับแล้วก็ทาง ไลน์ แอดนะครับ เอส ไอ พี เอส ซี แปด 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 แล้วก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube ของเราด้วยนะครับร้านพรชัยโซลาร์เซลล์บัวใหญ่นะครับมีคำถามสงสัยสามารถพิมพ์สอบถามไว้ใต้คลิปวิดีโอทาง YouTube ของเราได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมีแอดมินมาตอบข้อความนะครับหรือว่าโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะครับแล้วก็เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ เอส ไอ พี เอส ซี แปด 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 นะครับยังไงวันนี้ร้านพรชัยโซลาร์เซลล์ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ